วันนี้มากับเกม Rollercoin นะคะ โอเค ก่อนอื่นคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนในการลงทุนนะคะ เป็นแค่คลิปที่แม่เอามารีวิวเกี่ยวกับเกมที่แม่เล่นนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูเกมนี้กันนะคะ โอเค เกมนี้มันมีมานานแล้วนะคะ แต่มันก็ยังอยู่จนถึงตอนนี้เลยก็หลายปีอยู่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่าแม่ได้เพิ่งทำการแบบเข้ามาเล่นนะคะ คือสายฟรีเนี่ยนะคะ เล่นได้ขยันเล่นเกมก็จะทำให้มีพลังงานในการขุดนะคะ เดี๋ยวแม่จะมาลองเล่นแบบฟรีๆก่อนให้ดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเข้ากันตั้งแต่เริ่มสมัครเลยเนาะ ไปกันเลยจ้า อ๋อ ก่อนเข้า เอามือมาเดี๋ยวนี้ กดไปที่ปุ่มติดตาม Subscribe ให้แม่ก่อนเลยเด้อ โอเค ไปกันเลยค่ะ เราเข้าไปข้างบนขวานะคะ กด Sign up นะคะ โอเค แล้วก็เราก็ใส่อีเมลของเราไปเลย แล้วก็จะแม่แนะนำอย่าไปกดล็อกอินกับ Facebook นะคะ เผื่อมันแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ให้ใส่อีเมลดีกว่าเนาะ โอเค จากนั้นเราก็ใส่ password ไป แล้วก็ติ๊กไปเลย 3 ช่อง แล้วก็กดไอ้ตรงนี้ค่ะ มันอาจจะขึ้นเป็นเนี่ยค่ะ เป็นนี้ หรือว่าจะเป็นรูปให้เรายืนยันไม่ให้เราไม่ใช่ robot อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือก็แล้วแต่ทางเว็บมันจะขึ้นมาเนาะ โอเค แล้วก็กด sign up เลย พอกด sign up เสร็จเดี๋ยวเขาจะส่งอีเมลมาเนาะ เราก็เข้าไปยืนยันในอีเมลได้เลย แล้วก็ล็อกอินนะ โอเค จากนั้นเราก็จะได้อีเมลมานะคะ เราก็กดไปที่อีเมลนะคะ โอเค จากนั้นเราก็ล็อกอินเข้ามาแล้วเราก็จะมาเจอหน้าแบบตั้งเหมือน character ของเรานะคะ เราก็ทำการใส่ชื่อที่เราต้องการลงไปเลย แล้วก็ใส่ชื่อเสร็จนะคะ อันข้างล่างลงมาก็เป็นเพศนะคะ ใส่เข้าไปว่าต้องการเพศอะไรลงไป โอเคค่ะ จากนั้นก็เรียบร้อยนะคะ กดไปได้เลย แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เป็น แล้วก็มันก็จะบอกวิธีการแบบเหมือนคล้ายๆ เหมือนสอนเราก่อนการเล่นนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ตอนนี้แม่กำลังมองหาเกมแบบเล่นฟรี แล้วก็เกี่ยวกับการขุด แล้วก็แบบเก็บไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาลงที่เกมนี้ แล้วก็โดยการอ่านรีวิวต่างๆ แล้วก็แบบศึกษามาสักพักนะคะ ที่ก่อนจะมาเล่นเนี่ยค่ะ มันก็น่าจะอยู่ได้ แล้วก็เล่นได้แบบถอนจริงได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่แม่ยัง ไม่สามารถถ่ายคลิปถอนได้นะคะ ว่าแม่เพิ่งเล่นได้เมื่อวานนี้ แต่คลิปนี้อัดของวันนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยเนาะ ก็มาเริ่มเล่นพร้อมแม่เลยเนาะ เหมือนคล้ายๆใครอยากลองเล่นสายฟรีเล่นก็มาเล่นพร้อมกันได้เลยนะ โอเคแล้วเรามากดตรงที่เหมือนไอ้เหรียญตรงที่เราจะขุด ตอนแรกแม่จะขุดไอ้ตัวเหรียญเกมนะคะ แต่รู้สึกว่ามันตอนนี้มันให้เป็นบิตคอยมาที่เราสามารถขุดได้ เดี๋ยวแม่จะลองเปลี่ยนให้ดูนะ มันจะเปลี่ยนได้ไหม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่ลองกดดูนะ เป็นเหรียญไอเหรียญของเกมมันนะ เพื่อที่จะแม่จะเอาเหรียญของเกมมาก่อนเนี่ยลองกดดูซิได้ไหม โอเค มันบอกไม่ได้เนาะ ต้องรอ 12 ชั่วโมงไปนะ ดังนั้นน่ะ เดี๋ยวเราก็ทำ ดังนั้นเราก็ต้องรอไปก่อนเนาะ 12 ชั่วโมงเราค่อยมาเปลี่ยนเป็นเหรียญเกม ตอนนี้เขาจะให้เป็นห้องทำงานเก่าๆมา ถ้าเราอยากเปลี่ยนเราก็เข้าไปที่นี่เลย Stone แล้วก็มันมีฟรีเนาะ เราไม่เสียเงินเราก็กดไปนี้ อันนี้อาจจะน่ารักหน่อย เป็นคริสต์มาส เนี่ยมันก็จะเสร็จแล้วเปลี่ยนห้องของเราให้มีความสดใส ตอนแรกอะค่ะ เขาจะให้คอมเรามาเป็นเหมือนคอมโบราณโบราณ เราต้องมาเล่นเกมเว้ย เออ เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมนะ มันจะเปลี่ยนเป็นแบบระดับต่างๆ ให้ ถ้าเราเล่นภายในแบบที่เขากำหนดมาเป็นเลเวลเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเกมง่ายๆก่อนเลยแล้วกันเนาะ <laughs> แต่เกมมันก็เหมือนเกมสมัยโบราณที่แม่เคยเล่นมาเหมือนกันนะ โอเคจ้ะ ไปเกมนี้เลยง่ายๆ คลิปเนี้ยแม่อัดตอนรุ่งเช้านะ เมื่อคืนเนี้ยแม่ได้ทำการลองเล่นเกมไปเยอะมากเลย จนได้แบบได้คอมมาเครื่องใหม่เลย เดี๋ยวท้ายคลิปแล้วค่อยดูกันเนาะ เนี่ยอย่างเราชนะอย่างเงี้ย มันก็กดเป็นชาร์จพลังให้เรา ชาร์จพลังในการขุดเหรียญเนาะ ตอนนี้เราก็ทำเหมือนแม่พยายามที่จะทำเหมือนอัพคอมแม่ให้มันแบบ คือโดยการเล่นเกมนะ คอมมันก็จะเปลี่ยนไปจากเนี่ยเก่าๆ PC เก่าๆเนี่ย ถ้าเราเล่นได้ถึง9เขียนมามันมีบอกเนี่ย เราก็จะได้คอมอีกระดับหนึ่งมาอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมต่อไปกัน แม่เลือกเกมรถนะ เกมต่อไป โอเค เรามาเริ่มกันเลย เกมรถเนี่ยก็แค่กดขึ้นลงหลบ หลบสิ่งกีดขวางเก็บเหรียญอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกแม่ก็เล่นเหมือนแบบชนบ้างอะไรบ้าง มันก็สามารถแบบเหมือน รีเซ็ตกลับมาเล่นใหม่เพื่อที่จะให้ผ่านได้นะคะ โอเค แล้วก็เล่นไป ใครแบบชอบสายเล่นเกมแล้วก็แบบสายฟรีนะคะ เล่นได้สบายเลยแม่ว่าแบบ แก้เหงาแก้อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบ เออ หรือใครแบบมีลูกๆหลานๆคอยเล่นให้มันก็แบบยิ่งเล่นเกมเยอะก็ยิ่งได้แรงขุดเหมือนได้พลังอะ่ะ เออได้พลังแบบพลังขุดเพิ่มมาอีกได้อะไรเงี้ยเพราะสายฟรีเนี่ยมันยังแบบเราไม่ได้ซื้อเครื่องขุดไงเราก็ใช้เล่นเกมเอาเออ เนี่ยพอได้ปุ๊บเราก็เก็บพลังไป วันแรกที่แม่สมัครแม่ก็คิดว่าเออเดี๋ยวเราต้องเล่นเกมเยอะๆเพื่อที่จะอัปเดตเกมของเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าให้คอมให้เปลี่ยนคอมของเราจากไอ้นั้นเราก็เก็บพลังอะไรเงี้ย เออเกมนี้แม่ก็ชอบนะ ยิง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  มันเหมือนเกมสมัยก่อนที่แม่เคยเล่นเลยนะมันก็ สำหรับจะพูดว่าคนแก่ก็ <laughs> ตลกนะก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ เล่นไป แต่แม่จะลองแบบยังไม่ซื้อเครื่องขุดนะคะ ก็คือจะลองเล่นอย่างนี้ไป แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีคลิปถอนหรือคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็จะทำให้ดูนะคะ เป็นสเต็ปไปเนาะ โอเค ถ้าใครอยากลองมาเล่นแบบสายฟรีอะไรอย่างเงี้ย ลองเข้ามาเล่นได้เลยนะ เออ ลองดูแบบไม่เอาแบบไม่ต้องเสียเงินอะขยันเล่นเกมไป สักพักได้นิดได้หน่อยก็ยังโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูเหมือนกันแต่ที่อ่านรีวิวหรืออ่านดูจากที่อื่นเนี่ยเขาก็จะแล้วเราเล่นเกมมันก็จะแจกนู่นแจกนี่ด้วยนะแม่เล่นเมื่อคืนเนี้ยแม่ก็ได้หลายอย่างนะเนี่ยตอนเนี้ยแม่เล่นไปแม่ได้เป็นคอมสีดำแล้วนะ <laughs> โอเคแม่ก็เล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคแล้วอย่างเกมเนี้ยก็เป็นเหมือนเกม Tetris อะ เกมนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับถ้าเราเอาไอ้บล็อกเนี่ยออกหมดอะ มันก็จะผ่านด่านเลย เออ คิดยังไงก็ได้ให้บล็อกเนี่ยมันหายไปบล็อกจะหายเนี่ยก็ต้องเป็นสีเดียวกับต้องเป็นตัว B นะ ต้องให้หายไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนคล้ายๆสมัยก่อนเกม Tetris นะเนาะใช่ป่าวะ <laughs> เออประมาณนั้นแหละ แต่นี่มันเหมือนเอาแบบบล็อกเหรียญเนี่ยเราก็พยายามให้มันแบบสีนี้เอ้ย คือถ้าจะจบด่านเนี้ยคือต้องให้ไอ้บล็อกเห็นไหมไอ้บล็อกแข็งๆที่เป็นสีส้มเนี่ยหายไปทั้งคู่เลยทำยังไงก็ได้ แถวหนึ่งไม่ใช่สามนะต้องเป็นสี่สี่สีเหมือนกันแล้วก็ถึงจะชนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอเฮ้ยทำไมไม่อ๋อนี่ไง เอ้ยกลับกลับเออเนี่ยอย่างเงี้ยพอบล็อกมันหายปุ๊บเนี่ยเราก็ชนะเราก็ผ่านด่านละเราก็ได้ point ข้างบน เป็นพลังงานเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เมื่อคืนนี้แม่ก็แบบแม่งเล่นทั้งคืนเลย บอกเลยว่าตี 3ครับ <laughs> ตอนนี้แม่เล่นไปตอนแรกกับ8เกมแล้วเอ้ย8หรือ9ไม่รู้ แล้วมันก็ให้เป็นคอมอีกเลเวลหนึ่งมา แล้วเกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบ เกมเปิดไพ่อ่ะ เออ พูดง่ายๆ เกมเปิดไพ่ ใช้ความจำ เออ เปิดไป แล้วแต่พวกนี้มันมีเวลาด้วยนะ เราต้องทำให้ทันเวลากับมันด้วยนะ เออ ก็ฝึกสมองไปในตัวเนาะ <laughs> เกมมันก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ แต่มันก็มีบางเกมที่แม่รู้สึกว่า เออ แม่กระโดดไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เกมนี้มันก็เป็นเลเวลไปนะ เออ อย่างเงี้ย พอเราได้เราก็เก็บไปอีก เดี๋ยวคลิปนี้แม่จะเหมือนพูดถึงเกี่ยวกับการสมัครการเข้าเล่นเกมนี้ก่อนเนาะ แล้วถ้าเกิดเนี่ยมันก็จะให้แบบเหมือนโบนัสรางวัลเรามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ โอเค อย่างเนี้ยค่ะ แม่เล่นเกมไปนะคะ พอมันถึงที่ระดับเลเวลที่มันให้คอม มันก็จะให้คอมแม่มาแบบนี้เนาะ เปลี่ยนคอมเราไปอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ คอมเราตอนนี้เป็น PC รุ่นนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราต้องเล่นเกมอีกนี่นี่นี่มาดูดิเฮีย แม่งเครื่องโคตรเท่เลย แต่เราต้องเล่นจนกว่าเอาเท่กว่านี้อีกมันมีอีกระดับหนึ่งด้วยนะ <laughs> เออ เดี๋ยวต้องชนะอีก 30 กว่าเกมเนี่ย ถึงจะได้เนี่ยมันก็จะแจกของมาให้เราอะเป็น option ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเล่นเกมแล้วบางทีเราก็ได้มันเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเลือกเล่นเกมกันอีกเนาะ โอเค แล้วอย่างเกมเนี้ย มันเหมือนแบบใช้แค่ขึ้นลงซ้ายขวาอะไรอย่างงี้นะ ถ้าเราไม่ใช้เมาส์อะ โอเค เราก็ลากเหมือนแบบตัวมาชนกัน แล้วมันก็จะรวมเป็นอีกตัวหนึ่งสลับชนอันนี้ก็จะได้เห็นไหมมันก็เป็น step ของมันอย่างเงี้ย จนเราถึงระดับอะไรไม่รู้เราถึงจะชนะอะ เออ อันนี้ก็เหมือนยากออกยากนิดนึงนะ เวลาเราแบบชนกันไม่ถูก มันก็จะเต็มเลยอะไรเงี้ย เออ เราก็พยายามเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาให้มันแบบโตะชนชนกัน แล้วก็ให้แบบเหมือนไอ้เห็นไหมเลเวลเนี่ย มันขยับขึ้นมาให้เป็นตัวเพิ่มมากขึ้นอะ แต่ถ้าเกิดแบบชนแต่ R แต่ R อย่างเงี้ย มันก็ไม่เป็น มันก็แค่เป็น D เงี้ย มันก็ต้องชนไปเรื่อยๆ ให้มันเห็นไหมพอมันเป็นโปเกมอนในรูปโปเกมเนี่ย มันก็จะแบบ เหมือนชนแล้วก็จะอยู่ระดับ พยายามให้ถึงแม่สังเกตนะที่แม่เล่นมา ถ้าถึงระดับ 7 ก็ผ่านนะ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคิดยังไงนะ แต่ก็คือเราเล่นไปเนี่ยชน เหมือนพยายามเอาตัวแบบเหมือนกันชนกันเนี่ย เห็นไหม มันก็ผ่านแล้ว เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวให้แม่ลองเล่นไปสักแบบขุดได้อะไรยังไง แล้วก็ ให้แม่ลองเล่นแล้วก็ขุดเล่นเกมไปเรื่อยๆ ขุดแม่กะจะแบบจะไม่ใช้เงินเลยนะ เหมือนไม่เอาเงินเข้าลองเล่นแบบสายฟรีดูว่ามันจะแบบ เราจะทำ แบบเราจะถอนได้จริงไหมยังไงอะไรเงี้ย แต่ที่ดูรีวิวจาก หลายๆคนที่เขามารีวิวนะ เขาก็ถอนได้จริงนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วการเข้าเงินมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ มันก็เอามาจาก Bitkub พวกส่งมาจากพวกแบบ exchange ต่างๆได้เลยอะไรเงี้ย มันก็น่าสนใจดีนะ แต่ก็คือมันก็ไม่ได้แบบถอนได้ทุกวันหรืออะไร มันก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวถ้า แม่ ถอนได้ไงแม่จะมาทำคลิปเรื่อยๆเนาะสำหรับเกมนี้นะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจเกมฟรีๆเล่นเกมไปด้วย ขุดเหรียญไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ความคิดเหมือนกันนะว่าเราจะแบบ เราจะแบบตั้งยังไง เดี๋ยวแม่จะมาพูดอีกคลิปนึงเกี่ยวกับแบบ การแบบเลือกเหรียญขุดนะเนาะเนี่ยเขาก็จะแจกให้เราอะไรประมาณนี้นะ โอเคเนี่ย อันนี้คือแม่อัดตอนแม่เล่นเกมมาได้ผ่านมาที่เขากำหนด 30 กว่าอันนะ ต่อจากไอ้เครื่องคอมสีดำนะ มันก็ให้คอมเป็นแม็กเลยนะ <laughs> ดูสิ สวยงามมากเลยนะ <laughs> เล่นทั้งคืนเลยกว่าจะได้เครื่องนี้ โอเคค่ะ โอเค อันนี้เป็นคลิปอีกวันหนึ่งที่แม่อัดนะคะ หลังจากที่แม่เล่นเกมมาอย่างดุเดือดเลือดพล่านเพื่อที่จะได้คอมเนี่ยแม็ก สีขาวๆเนี่ยมาเนี่ยแบบมั่งเป็นแบบเหมือนไฟส่องมาเลยอะ <laughs> โอเค สำหรับไอ้ช่องข้างบนเนี่ยนะคะ เรายังไม่มีไอ้ตัวขุดตรงเนี้ยมันก็ยังไม่ขึ้นเป็น อิเล็กทรอนิกส์ให้เรานะคะ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยค่ะ แม่ทำการเปลี่ยนจาก นี่ค่ะ เรามากดตรงนี้เนาะ เปลี่ยนจากเหรียญที่ตอนแรกมันเปลี่ยนไม่ได้ มันต้องใช้เวลา 12 ชั่วโมงหรืออะไรเนี่ยนะคะ ที่เขาล็อกไว้ แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นเหรียญเกมนะคะ เพื่อที่แม่จะเอาเหรียญเนี่ยมาทำการซื้อเครื่องขุดเนาะ อันนี้แม่ยังไม่ได้ใส่เงินสักบาทนะคะ แม่กะแบบเล่นเอาเล่นเกมแล้วก็มาขุดมาขุดให้มันได้เหรียญเนี่ยเพื่อที่จะมา เนี่ยเห็นไหม มันก็จะเด้งมาว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย โอเคเรามาดูตรงอันนี้นะคะ คืออันเนี้ยเหมือนที่เราเวลาเราเล่นเกมแล้วมันก็จะแจกเรามาเนี่ย ในตอนนี้แม่มีไอ้พัดลมเนี่ย5อันแล้วนะ มีไอ้ R A อะไร A เนี่ยแลเนี่ย1นะ แล้วก็มีไอ้ท่อเนี่ย น่าจะเป็นตัวประกอบของเครื่องขุดเนาะ แล้วก็มาดูช่องนี้ อันนี้เป็นคราฟเนาะ แล้วถ้าอย่างเราต้อง โอเค ถ้าใครสนใจที่จะซื้อเครื่องขุดก็มาที่นี่นะคะ แล้วก็กดซื้อได้เลยก่อนซื้อก็ต้องไปเอาเงินเข้าก่อนเนาะ ส่วนวิธีการเข้าเนี่ยแม่ยังไม่ได้ลองเอาเงินเข้าเลยนะ เพราะแม่จะเล่นแบบสายฟรี แล้วก็เก็บเหรียญของเกมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาค่อยมาซื้อจากเหรียญที่เราขุดได้จากที่เราเล่นเกมอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวแม่จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็น portfolio ของเรานะ ช่องต่างๆก็มีให้ดูตามนี้ได้เลยนะ อันนี้ก็คือช่องกระเป๋าตังของเรานะ เราก็จากที่แม่ดูนะคะ ก็คือการส่งเงินเข้าอ่ะไม่ยากเลย ก็คือกดมาสมมุติว่า USDT เราจะส่งมา ส่งจาก Bitkub หรืออะไรเนี่ย เราก็มาตรง Deposit เนาะ จากนั้นน่ะเราก็มากด Copy ไอ้ address เนี้ยไปนะ แล้วก็ไปใส่ในอของ Bitkub หรือ Exchange ต่างๆนะ แต่เป็นต้องเครือข่ายให้ตรงกันด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่จะมาสอนอีกคลิปหนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็เหมือนสมัครแล้วลองเล่นแบบฟรีๆบ้าง ลองดูลองเล่นเหมือนกับแม่ดูก็ได้นะคะ แบบฟรีไม่เสียเงินนะคะ โอเค คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนในการลงทุนนะคะ ถ้ายังไงก็เข้ามาศึกษาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่จะมาต่อคลิปอื่นอีกนะ บ๊ายบาย